สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q and A กัน และก็รับคำท้าด้วย แล้วก็ขอโทษที่ลงคลิปช้าไปแค่วันเดียวคงไม่เป็นไรงั้นไปที่คำถามแรกเลย อายุเท่าไหร่ อายุสิบสองครับ ปีนี้ก็อายุสิบสามแล้วส่วนสูงเท่าไหร่ เออ ผมจำไม่ได้แล้ว ชอบสีอะไร ชอบสีฟ้าครับ ถ้าขอพรได้สามข้อจะขออะไร ผมขอแค่คอมอีกสองข้อผมจะขอตอนที่ผมเกิดอะไรขึ้นมา หรือว่าคอมผมพังแค่นั้นเอง อยากเป็นน้องใครใน YouTube ไม่มีครับ ทำ YouTube นานยัง ทำ YouTube มาสิบเดือนได้แล้วมั้ง สำหรับผมมันก็ไม่ค่อยนานนะ ทำไมถึงทำ YouTube ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะมาทำ YouTube แต่มันมีบางเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นคือ ผมได้ live stream แล้วมีผู้ติดตามน่าจะหลักสิบมั้ง แล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง <sighs> บัญชีเก่าผมหาย แล้วก็ผู้ติดตามหลักสิบนั้นมันก็หายไปเช่นกัน ผมทำใจไปอาทิตย์หนึ่งเลย ไม่มีอะไรทำผมเลยมาทำ YouTube เนี่ย เปิดหน้ากี่ sub ก็น่าจะสักประมาณล้าน sub ได้นะ ได้แรงบันดาลใจมาจากใคร พี่เคนครับ มีแฟนยัง อยู่แล้วผมไม่มีแฟน ขอท้าให้เปิดหน้าร้องเพลง ก็มาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพลงนี้จริงก็ใช่ทำไมล่ะ แกจำตอนที่ตูเป็นร้อนในเพราะเพลงนี้ไม่ได้เหรอ แค่แป๊บเดียวนะ โอเค
It's the music rising, flood booming. And this the kid killer you shall be Bobby hell. Turn here a bit why. It's a go have bad to you not on the right say go have a bad time. Now kiss you no pay barrel. It's got me like it for. That's golden ball the golden ball the hero.
พอไม่มีเสียงแล้วเนี่ย ให้ม้าใส่ชุดเมดเดินไปซื้อของม้าไหน ใครก็ได้ช่วยตัวทีเดี๋ยวนะเนี่ยเอาจริงดิ Yes พาตัวกลับบ้านเดี๋ยวนี้ โอเค กลับกัน บอกความลับมาหนึ่งข้อ เออ ไม่มีครับ กินน้ำอะไร กินน้ำชาครับ รู้จักพี่เป้พี่เบนไหม แน่นอนว่าเราต้องรู้จักอยู่แล้ว เคยโดนเพื่อนแกล้งหนักสุดคืออะไร ก็แค่โดนเพื่อนสนิทด่าเท่านั้นเอง มันก็นานแล้วล่ะตอนปหนึ่ง เพื่อนที่ดีที่สุดคือใคร ไม่รู้สิ เคยแอบร้องอะไรอยู่คนเดียวไหม ก็มีบ้างแต่ไม่ค่อยบ่อย อยู่โรงเรียนอะไร อยู่โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดคลัส เกลียดข้อไหนที่ถามมามากที่สุด อืม แน่นอนว่าผมต้องเกลียดข้อสิบ มีจิ้นหรือเปล่า เออ คือ มี เออเจม ชอบกินขนมหวานอะไร ช็อกโกแลต มีตัวละครกี่ตัว สามสิบตัว ชอบวาดรูปไหม ชอบ มีเพื่อนกี่คน จำไม่ได้แล้ว คนในคลิปที่ผ่านมาเป็นม้าตัวของตัวเองหรือของคนอื่น เป็นม้าของตัวเอง ชอบเล่นเกมอะไร ชอบเล่นเกม Roblox แล้ว Among Us เบื่อข่าวการเมืองไหม เบื่อ ร้องเพลง Super Valentine ให้ดูหน่อย เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน ตอนนี้ไม่มีเสียงแล้ว เล่นอะไรที่มันตลกตลก ทำอะไรล่ะ นอกจากกินไข่มุกไปวันๆ มันได้เปล่าวะ ทำอาหารให้อะไรก็ได้ อยากรู้ว่าทำเป็นไหม ผมจามหน้ากากเพราะมันจะหล่นอะเนาะ คงเข้าใจนะ คนที่ใส่หน้ากากอะ แล้วก็มองมันมองยากมาก ก็ขอถ้าทำอะไรเลอะเทอะก็ขออภัย
คือหน้าตาเอาหายกล้องหลังไม่ได้ขออภัยด้วย เออเราจะตั้งกล้องไว้ไหนดี ตั้งกล้องไว้นี่แล้วกันนะ อ่า เพื่อน ไม่เห็นแล้ว ประมาณนี้ได้ไหม โอเคได้ไหม
ตัวคุยกับใครฟะ
ไม่ได้ เออตั้งตรงไหนดี เอาล่ะ โอเคก่อนอื่น แล้วเราต้องเราเออ ให้กระทะเดือดเดี๋ยวให้กระทะร้อนก่อนโอเคแล้วค่อยใส่น้ำมัน แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยอะไรวะ เอาล่ะ ไปตอนที่เราทำเสร็จเลย นี่คือหน้าตาเดี๋ยว เออ ไม่เอาล่ะนี่คือหน้าตา ของกะเพราเทแดง เราจะมาลองชิมกัน เดี๋ยว นี่คือพริกนะ
ใครๆก็รู้เปล่าว่านั่นคือพริก
นี่คือพริก เดี๋ยว เยี่ยม
ก็ประมาณนั้นนะ เล่นชาลีชาลีให้ดูหน่อย ถ้างั้นก็ทำรวมกับเพลงซุปเปอร์วาเลนไทน์แล้วกัน มีแค่นี้ใช่ไหม ใช่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ บาย